เปิดมุมมอง ชุดยูนิฟอร์มนักท่องเที่ยวต่างชาติ แท้จริงแล้วเป็นยังไงกันแน่ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thai To World ช่องที่จะพาคุณไปสำรวจทุกแง่มุมของประเทศไทย ที่เชื่อมโยงกับสายตาของคนทั่วโลก และแน่นอนค่ะ วันนี้เรามีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆ ที่จะมาพูดคุยกัน ซึ่งเป็นประเด็นที่อยู่ใกล้ตัว และเราเห็นกันบ่อยมากๆ จนแทบจะกลายเป็นสัญลักษณ์ไปแล้ว แต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้น ขออุบไว้ก่อน แล้วคุณจะทึ่งไปกับมุมมองที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อนค่ะ
Three, two, one.
ถึงเวลาที่เราจะมาเข้าสู่ประเด็นร้อนที่หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงปรากฏการณ์ที่เรียกได้ว่าแพร่หลาย และโดดเด่นสุดๆ ในหมู่นักท่องเที่ยวที่มาเยือนประเทศไทย นั่นก็คือ กางเกงช้างและเสื้อลายช้างนั่นเองค่ะ เมื่อพูดถึงชุดช้าง หลายคนคงนึกภาพนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติจำนวนมาก ที่สวมใส่ชุดเหล่านี้เดินกันให้ควักตามแหล่งท่องเที่ยวสำคัญสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นตลาดนัด ถนนข้าวสาร หรือแม้กระทั่งหน้าวัดวาอารามต่างๆ ชุดเหล่านี้ไม่เพียงแต่เป็นที่นิยม แต่ยังกลายเป็นเหมือนเครื่องแบบที่ทำให้นักท่องเที่ยวดูโดดเด่น และเป็นที่จดจำได้ง่ายมากๆค่ะ มันเป็นภาพที่เห็นจนชินตา และบางทีเราก็อาจจะไม่ได้ตั้งคำถามว่าทำไมชุดลายช้างเหล่านี้ถึงได้รับความนิยมมากขนาดนี้ จากวิดีโอ TikTok ของคุณ X016LK ที่ได้โพสต์ภาพของนักท่องเที่ยวมากมาย ที่สวมใส่เสื้อผ้าลายช้าง จนเต็มไปหมด แล้วยังเขียนข้อความบนวิดีโอว่า ยูนิฟอร์มนักท่องเที่ยวของประเทศไทย พร้อมกับแคปชั่นว่า ชุดเดียวที่คุณต้องการ ก็ยิ่งตอกย้ำภาพจำนี้ให้ชัดเจนขึ้นไปอีกค่ะ แต่จริงๆ แล้วความนิยมของกางเกงช้างเหล่านี้ มีที่มาที่ไปที่น่าสนใจมากกว่าแค่เป็นแฟชั่นนะคะ ลองคิดดูสิคะว่าทำไมชุดที่ดูเรียบง่าย ราคาไม่แพง และหาซื้อง่าย ถึงกลายเป็น must have item สำหรับนักท่องเที่ยวทั่วโลก เหตุผลแรก ๆ เลยก็คือ ความสบายค่ะ ประเทศไทยเป็นเมืองร้อนชื้น กางเกงผ้าฝ้ายเนื้อบางเบา ลายช้าง ที่ใส่สบาย ระบายอากาศได้ดีเยี่ยม จึงตอบโจทย์สภาพอากาศได้อย่างลงตัวทำให้การเดินทางท่องเที่ยวในแต่ละวันเป็นไปอย่างผ่อนคลาย ไม่รู้สึกอึดอัด นอกจากนี้ยังราคาถูกและหาซื้อง่ายค่ะ ไม่ว่าจะเดินไปที่ไหนก็เจอร้านขายชุดเหล่านี้เต็มไปหมดทำให้สะดวกสำหรับนักท่องเที่ยวที่อาจจะไม่ได้เตรียมเสื้อผ้าที่เหมาะสมกับสภาพอากาศมา หรืออยากจะเปลี่ยนบรรยากาศการแต่งตัวค่ะ อีกเหตุผลหนึ่งคือ ความเหมาะสมในการเข้าชมสถานที่ต่างๆ โดยเฉพาะวัดวาอารามหลายแห่งในประเทศไทย มีกฎระเบียบเรื่องการแต่งกายที่สุภาพ ไม่ให้ใส่เสื้อแขนกุด หรือกางเกงขาสั้นเหนือเข่า ชุดลายช้างที่มีลักษณะขายาวและเสื้อแขนสั้น หรือไม่มีแขน แต่สามารถคลุมไหล่ได้ จึงกลายเป็นตัวเลือกที่สะดวกและรวดเร็วสำหรับนักท่องเที่ยว ที่ต้องการเข้าชมวัดโดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องการแต่งกายค่ะ และที่สำคัญที่สุดคือ การแสดงออกถึงความเป็นไทยค่ะ แม้ว่ากางเกงช้างอาจจะไม่ได้เป็นชุดที่คนไทยสวมใส่ในชีวิตประจำวันทั่วไปมากนัก แต่ลายช้างซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของไทย ก็ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ที่ชาวต่างชาติจดจำได้ทันทีว่ามาจากประเทศไทย การสวมใส่ชุดเหล่านี้จึงเป็นการแสดงออกถึงการเปิดรับวัฒนธรรม และความรู้สึกร่วมกับประเทศไทย ได้อย่างน่ารักและเป็นกันเองมากๆเลยค่ะ อย่างไรก็ตาม ก็มีมุมมองที่แตกต่างกันออกไปเกี่ยวกับชุดลายช้างเหล่านี้ค่ะ บางคนอาจมองว่าเป็นแค่เทรนด์แฟชั่นที่มาแล้วก็ไป บางคนก็มองว่าเป็นชุดที่เชย หรือบางคนก็ยังคงสับสนว่าคนไทยจริงๆ ใส่กันไหม ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือสีสันและเสน่ห์ของปรากฏการณ์นี้แหละค่ะ ฟังเนื้อหาเกี่ยวกับกางเกงช้างกันไปแล้วนะคะ คราวนี้เรามาฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติ ที่มีความคิดเห็นต่อคลิปนี้กันบ้างค่ะ ในช่วงเปิดโลกคอมเมนต์ เราได้รวบรวมหลากหลายมุมมองจากชาวต่างชาติที่น่าสนใจมาให้ทุกคนได้อ่านกันค่ะ มาดูกันว่าพวกเขาคิดอย่างไรกับยูนิฟอร์มนักท่องเที่ยวไทยชุดนี้กันบ้าง
คุณมอสฟิชได้กล่าวว่า ทุกคนใส่กันหมดแหละ รวมถึงคนท้องถิ่นด้วย คุณเควินโจเอลได้กล่าวว่าเสียใจที่สุดที่ไม่ซื้อมาสักตัว คุณอัลเฟรโด เดลาโฟเอ233 ได้กล่าวว่า โคตรเชยเลย ไม่เคยเห็นคนไทยใส่กางเกงพวกนี้เลย คุณดัชบอยได้กล่าวว่าไม่ได้ไปไทยสามารถซื้อได้ที่ไหน คุณเจมส์สโตน618 ได้กล่าวว่า เราทุกคนมีกันหมดแล้ว คุณ The Real Telfer ได้กล่าวว่า ฉันไม่เห็นว่ามีปัญหาอะไรตรงไหน คุณคีกิ143 Rainbow ได้กล่าวว่า บางครั้งฉันเห็นนักแสดงในซีรีส์ใส่กางเกงแบบนี้ แล้วมันดูเท่มาก ฉันอยากมีและใส่มัน แม้ว่าจะไม่ได้ไปเมืองไทยเลยก็ตาม คุณเคลส์ได้กล่าวว่า ทุกคนใส่กันหมด ไม่ใช่แค่นักท่องเที่ยว คุณ RPD ได้กล่าวว่า ภรรยาฉันใส่ตลอดเวลา แต่ฉันไม่ใส่ คุณโทนี่74 ได้กล่าวว่า ฉันไปเที่ยวเมืองไทยบ่อยมากช่วงนี้ ฉันเห็นมันตลอดเวลา แต่ฉันไม่ใส่ เสื้อผ้าฉันไม่แพงมาก แต่ฉันก็ไม่ชอบเสื้อผ้าราคาถูกจริง ๆ และฉันเกลียดการใส่เสื้อผ้าที่คนอื่นใส่กันหมด ฮ่าฮ่าฉันไม่ได้อยู่ในกองทัพแล้ว คุณจัสคานินเซนส์ได้กล่าวว่า โอเค แต่ฉันมีมันเพราะฉันไม่รู้ว่าฉันใส่กางเกงกีฬาไม่ได้ และฉันต้องซื้อไซส์ใหญ่เบิ่มมาใส่ คุณออตโต้ได้กล่าวว่า ดูเหมือนพวกเขาจะชอบมากกว่าคนไทยเสียอีก คุณจอห์นนาวาโรได้กล่าวว่า ฉันซื้อกระเป๋าที่มีลวดลายนั้นมา คุณเจสซี่ได้กล่าวว่า สารภาพเลยว่าฉันซื้อมันเพราะเสื้อผ้าของฉัน เสื้อยืดและกางเกงขาสั้นนะ ไม่เหมาะกับสภาพอากาศนั้น แต่กางเกงพวกนี้เหมาะเพราะมันโปร่งสบายมาก คุณ GWB ได้กล่าวว่า ส่วนใหญ่เป็นเพราะมันถูกและพกพาง่าย ถ้าต้องเข้าวัดหรือสถานที่อื่น ๆ คุณ We Love Thailand ได้กล่าวว่า ถูกต้องนั่นแหละ คือเครื่องแบบนักท่องเที่ยวอย่างเป็นทางการของประเทศไทย นักท่องเที่ยวจะได้ถูกจำได้แม้กระทั่งจากระยะ 100 เมตร คุณโรตินบาซานได้กล่าวว่า สบายมากและกันยุงได้ด้วย คุณไคอินโคเรียได้กล่าวว่า เห็นบ่อยมากจริง ๆ คุณเบลดี้ได้กล่าวว่า เห็นกางเกงพวกนี้ไปทั่วแต่ไม่ได้ซื้อมาเลย คุณ LP Digital Marketing ได้กล่าวว่า ฮ่าฮ่าฉันมีกางเกงขาสั้นสีน้ำเงินลายช้างตอนไปเที่ยวไทย คุณแม็กซี่ได้กล่าวว่า มันสมบูรณ์แบบ ฉันจะซื้อพวกนี้เยอะๆ ทำไมถึงมีแต่ลายช้างตลอดเวลาล่ะ คุณ User V203FRQK ได้กล่าวว่า ฉันไปเมืองไทยหลายครั้ง แต่ไม่เคยซื้อกางเกงพวกนี้เลย คุณลูได้กล่าวว่า ฉันรับของฉันนะ มันสบายมาก อาจจะซื้อตัวที่สองตอนที่อยู่ที่นี่ด้วย คุณสมวอนเดอร์ได้กล่าวว่า พอได้ตรองใส่แล้วจะหยุดไม่ได้เลย คุณ Language Teacher Kate ได้กล่าวว่า ฉันเจอในร้านมือสองที่ยูเครน ฉันพร้อมแล้ว คุณลูลูเดคาทันได้กล่าวว่า ฉันอยากได้ครบทุกสีเลย คุณเดวี่ได้กล่าวว่า ส่วนตัวแล้วฉันไม่เคยซื้อเลย คุณอิทส์มิโซได้กล่าวว่า มันตลกดีนะ แต่ก็ดีใจที่เห็นพวกเขาสนับสนุนคนท้องถิ่น ในฐานะคนหมู่เกาะแปซิฟิก มันให้ความรู้สึกเหมือนตอนที่นักท่องเที่ยวมาเยือนเกาะของเรา โดยเฉพาะฮาวายในชุดอโลฮาของพวกเขา คุณมารีเลอรอยได้กล่าวว่า ต้องสบายมากแน่ ๆ ฉันรอก คุณลูนาเค้กได้กล่าวว่า เดือนมกราคมนี้ฉันจะซื้อเลย คุณริกกี้มาราซิกันได้กล่าวว่า อย่าเพิ่งตัดสินพวกเขาสิเพื่อน มันสบายสุดๆเลยนะ คุณนาวเชอร์อาได้กล่าวว่า มันสบายนะ คุณเฮเฮเฮได้กล่าวว่า ดีที่สุดนั่นแหละคือบรรยากาศทั้งหมด
คุณเชลลี่วอลเกอร์923 ได้กล่าวว่า สิ่งแรกที่จะซื้อเมื่อไปถึงเลย คุณทัตยานาทราเวลส์ได้กล่าวว่า กางเกงที่ใส่สบายที่สุดเท่าที่ฉันมี คุณซีอีเวได้กล่าวว่า แต่มันก็ดูสบายดีนะ คุณเดอะจวนเฟอร์นันเดสได้กล่าวว่า คือคนท้องถิ่นก็ใส่เยอะพอๆกันแหละ คุณเรได้กล่าวว่า มันระบายอากาศได้ดีมากในอากาศร้อน ฉันอยู่ที่ NV และพูดตามตรงว่าต้องกลับไปประเทศไทยอีกครั้งเพื่อซื้อเพิ่ม คุณเจสได้กล่าวว่า ฉันยอมรับ ฉันซื้อมาหนึ่งตัวเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว คุณเจฟแกฟนี่ได้กล่าวว่า ฉันเคยเห็นคู่รักใส่ชุดเดียวกันเป๊ะเลย ทั้งเสื้อและกางเกง คุณคอตนี่ได้กล่าวว่า ฉันเป็นคนเดียวที่ไม่ซื้อสิ่งเหล่านี้หรอ คุณเรดสไปเดอร์ลิลลี่ได้กล่าวว่า ฉันซื้อมาใส่เป็นชุดนอน มันสบายมากเวลานอน คุณเมลบี้ได้กล่าวว่า แต่มันก็สบายสุดๆ คุณฮอลลีพ็อปได้กล่าวว่า ฉันยังเก็บของฉันไว้อยู่เลยนะ ตั้งแต่ 13 บวกปีที่แล้ว คุณเมลได้กล่าวว่า ฉันมี 6 ตัวอยู่ในตู้เสื้อผ้าแล้ว และผ้าถุง 3 ผืน คุณออกได้กล่าวว่า มาอยู่ที่นี่ 2 เดือนแล้วยังไม่ได้ซื้อเลย คุณเคเลียนได้กล่าวว่า นี่คือเครื่องแบบของนักท่องเที่ยว คุณแบรนดอนได้กล่าวว่า ฉันอยู่ในเมืองไทย 4 เดือน และกางเกงช้างที่ฉันซื้อมีไว้เป็นของที่ระลึกให้คนอื่นเท่านั้น คุณ user 699456479 901 ได้กล่าวว่า มันสบายมากเลย ฉันไม่ได้ใส่มันตอนที่อยู่ที่นั่น แต่ตอนนี้กลับมาที่อังกฤษแล้ว ฉันก็ไม่เคยถอดมันเลย คุณมิกกี้เอ็มได้กล่าวว่า อากาศร้อนและคุณไม่อยากโดนยุงกัดที่ข้อเท้า คุณไทเกอร์ทอม67 ได้กล่าวว่า ฉันต้องยอมรับว่าฉันซื้อเสื้อแบบนั้นมา แต่ไม่เคยใส่ในที่สาธารณะเลย คุณมิช M1 ได้กล่าวว่า โอ้ย ฉันไม่ยอมให้ใครเห็นฉันใส่พวกนั้นแน่ๆ คุณแฮร์รี่ได้กล่าวว่า ถ้าคุณใส่ มันอาจถูกมองว่าเป็น backpacker เหมาะสำหรับรีสอร์ทชายหาด แต่อาจไม่เหมาะในกรุงเทพ คุณแอมเบอร์อีได้กล่าวว่า ฉันชอบใส่พวกมันเวลาอยู่ที่บ้าน แต่ไม่ใส่ในที่สาธารณะ ฉันไม่คิดว่ามันแปลกอะไรนะ แค่ไม่ใช่สิ่งที่ฉันชอบ โดยเฉพาะในเมืองใหญ่ คุณ Very Quick Snail Racer Girl ได้กล่าวว่า ไม่เคยไปไทยเลยนะ แต่ใส่มา 10 ปีแล้ว คุณคาว HK ได้กล่าวว่า ไม่มีทางเด็ดขาด ยอมแก้ผ้าดีกว่าใส่กางเกงช้าง คุณเมธฮัตนาอิมาได้กล่าวว่า นั่นคือสิ่งที่ฉันพูดกับแฟนเมื่อวานนี้ คุณแม็กซ์บลูได้กล่าวว่า เมื่อไปวัดบางแห่ง คุณไม่ได้รับอนุญาตให้สวมกางเกงขาสั้นหรือกระโปรง นี่คือการแสดงความเคารพต่อวัฒนธรรมไทย คุณเอียนได้กล่าวว่า ดีสำหรับการใส่เวลาไปพระบรมมหาราชวัง คุณเวนอมได้กล่าวว่า ในฐานะคนไทยเอง ฉันว่ามันน่าเกลียดและยกย่องเกินจริงสุดๆ คุณเซซิลได้กล่าวว่า คุณจะซื้อมันถ้าคุณไปวัดโดยใส่กางเกงขาสั้นหรือเสื้อกล้าม เพราะคุณจะต้องปกปิดร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิง ดังนั้นเราทุกคนจึงไปที่ร้านค้าหน้าวัด และแต่งตัวเหมือนกันหมด คุณดีได้กล่าวว่า สิ่งที่ใส่สบายและโปร่งใสที่สุดที่คุณสามารถใส่ได้ในประเทศไทยที่ชื้นแฉะ ฉันซื้อมาหลายตัวตอนไปเยี่ยมครอบครัวที่เมืองไทย คุณดรคอลลินส์ได้กล่าวว่า มันสบายมากและเหมาะกับอากาศร้อน คุณทริชเดอะคาร์เพนเตอร์ได้กล่าวว่า ดูเหมือนฉันต้องไปหากางเกงไทยมาใส่แล้ว แล้วทำเหมือนว่าฉันแตกต่าง คุณอารับบาบราได้กล่าวว่า มันสบายมากและที่นั่นร้อนมาก ความร้อนพยายามจะฆ่าฉัน ฉันไม่อยากใส่พวกนี้ เพราะมันดูเป็นนักท่องเที่ยวมาก แต่พอได้ใส่แล้ว ฉันก็ไม่เคยถอดมันเลย คุณออดรีได้กล่าวว่า ตอนนี้ประเทศไทยเข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว นักท่องเที่ยวที่ใส่กางเกงช้างบางๆทำให้ประเทศไทยดูร้อน คุณอนุบิได้กล่าวว่า Made in China คือของปลอม ของแท้ต้องเป็น Made in Thailand.
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน กับปรากฏการณ์ยูนิฟอร์มนักท่องเที่ยวอย่างกางเกงช้างและเสื้อลายช้าง ที่เราได้นำมาพูดคุยกันในวันนี้ หวังว่าทุกท่านคงจะได้เห็นมุมมองที่หลากหลาย และเข้าใจถึงเหตุผลเบื้องหลังความนิยมของแฟชั่นไอเทมนี้มากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะมองว่ามันเป็นชุดที่สบาย เป็นสัญลักษณ์ของการท่องเที่ยว หรือเป็นเพียงแค่แฟชั่นที่ผ่านไป กางเกงช้างก็ได้สร้างสีสัน และกลายเป็นส่วนหนึ่งของภาพจำประเทศไทยในสายตาของชาวต่างชาติไปแล้ว อย่างปฏิเสธไม่ได้จริง ๆ ค่ะ สำหรับวันนี้ Thai To World ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ และถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆ จากทั่วทุกมุมโลกที่เชื่อมโยงกับประเทศไทย ก็อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปให้เพื่อนๆได้ดูกันเยอะๆด้วยนะคะ ที่สำคัญที่สุดคือ กดติดตามช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆ จากพวกเราค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ